สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องคนหลังเขา DIY มาต่อกัน EP ที่ 2 นะครับ หลังจากที่ผมติดตั้งตัว flywheel เข้าไปแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นการติดตั้งแผ่นคลัตช์กับหวีคลัตช์นะครับ ซึ่งเขาจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นคลัตช์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ ตัวเก่าที่ใช้มา 600,000 กว่าโล ซึ่งไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วผมได้ถ่ายให้ดูแล้วว่าผมใช้ รถ คันนี้มาตัว BT 50 Pro ตัวนี้มา 600,000 กว่าโลนะครับ 640,000 โล ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ ผมจะเปลี่ยน ใหม่นะครับ ซึ่ง การใช้งานมามากขนาดนี้ก็ ตัวแผ่นคลัตช์เนี่ยบางมากแล้วนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็น ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นคลัตช์ใหม่ ซึ่งก็ ตัวแผ่นคลัตช์ตัวนี้ก็จะติดตั้งเข้าไปตรง flywheel ตรงนี้นะครับ แล้วจะมีหวีนะครับ ตัวจะมีหวีคลัตช์ประกบเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ยึดน็อตนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นตัว ตัดกำลังนะครับ ระหว่าง เครื่องยนต์ คือชุดนี้นะครับ ชุดข้างในนี้นะครับ ชุดทั้งหมดนี่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ นะครับ เขาจะใช้คลัตช์เป็นตัวตัดกำลังระหว่างตัวเครื่องยนต์ กับ ตัวเกียร์นะครับ ที่จะไปขับเคลื่อนให้ รถเรานั้น เคลื่อนตัวออกไปได้นะครับ ก็จะใช้ตัว แผ่นคลัตช์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวตัดกำลังนะครับ โดย ตรงนี้เขาจะมี ตรงนี้จะเป็นเฟืองนะครับ เขาก็จะมี เขาเรียก ปลายเกียร์นะครับ สวมเข้าไป ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว คอย จับระหว่างตัว flywheel นะครับ ตรง หน้าตรงนี้นะครับ หน้า flywheel ตรงนี้ หน้า flywheel ตรงนี้ที่เราเห็น เป็น เรียบๆตรงนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นคลัตช์ ด้านนี้นะครับ ประกบอยู่ ส่วนตัวด้านหลังก็จะเป็นหวีนะครับ ตัวหวีนี้ก็ เขาจะใช้ ตัวแม่ปั๊มคลัตช์เป็นตัวกดเพื่อให้ หวีคลัตช์นั้นจากออกมา แล้วก็ตัวคลัตช์นี้ก็ จะจากขยับออกมานะครับ ตัวเกียร์ตัว ปลายเกียร์ตรงนี้ เขาก็จะไม่หมุนเพราะว่าตัวคลัตช์ตัวนี้ไม่หมุน ตัวหวีเขาจางออกนะครับเขาจะเป็นลักษณะเหมือน เป็นเหล็กกด เข้าไปนะครับ พอเราเหยียบคลัตช์ตัวลูกปืนคลัตช์ ก็จะกดตัวหวีคลัตช์เข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าผม ใช้มือหนึ่ง จับมือหนึ่ง จับ กล้องนะครับก็เลย ไม่ได้หยิบตัว หวีขึ้นมาประกบนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะเอาหวีขึ้นมาประกบ ให้ดูนะครับ ว่า เขาเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ การใส่แผ่นคลัตช์ต้องใส่ให้ถูกนะครับตัวทางด้านเรียบนะครับด้านเรียบจะหันหน้าเข้าไปหาเครื่องยนต์นะครับทางด้านนู้นจะหันออกนะครับ ถ้าใส่ผิด เขาจะเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ ต้องศึกษานะครับว่าก่อนถอดถ้าเราไม่แน่ใจก็ถ่ายรูปไว้นะครับ แล้วก็จดจำไว้ก็ได้ครับ เพราะว่า เราไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับ ไม่ได้มีอู่นะครับ ที่ก่อนจะทำอะไรก็ต้องหาความรู้ก่อนนะครับหาความรู้ก่อนจะทำนะครับ งาน DIY ไม่ใช่เรื่องยากครับถ้าเราเข้าใจ เราอยากรู้อะไรก็ศึกษาหาความรู้ได้ครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะยึด แผ่นคลัตช์กับหวีคลัตช์ เข้าไปนะครับส่วนวิธีการนั้น มันก็จะมีวิธีการยึด เพราะว่า ถ้าเรา ยึดไม่ตรงนะครับ เราจะไม่สามารถใส่ตัว ปลายเกียร์นั้น ใส่เข้าไปได้หรือใส่ยากมากนะครับเราต้องมีตัวนำตัวปลายตัวนี้นะครับให้เฟืองตรงนี้กับ ให้เข้าได้ศูนย์นะครับกับ ตัวรูปลายเกียร์ตัวนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมได้ใส่ตัวแผ่นคลัตช์กับตัวหวี ชุดใหม่เข้าไปแล้วนะครับนี่คือตัวหวี ที่เขาเรียกหวีคลัตช์นะครับ แล้วก็ ขันน็อต ยึดครบทุกตัวแต่ว่ายังไม่ได้ขันแน่นนะครับ เราต้องหาตัวนำนะครับ ตัวนำศูนย์นะครับหาตัวนำศูนย์เพื่อที่จะทำให้ตัวแผ่นคลัตช์ เขา ให้ตรงกับ ตัวปลาย ที่จะปลายเกียร์จะเสียบเข้านะฮะ ตัวเพลาเกียร์จะเสียบเข้าตรงนี้นะครับเพื่อให้ตรงกับ ตัวรูปลายเกียร์ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเข้า ให้เข้าได้ง่ายๆผมไม่ใช้ตัวนำ ตัวนี้ครับที่ผมซื้อมาแต่ว่าเขาสั้นไปนิดนึง ผมไม่ได้ซื้อแบบเป็นชุดที่ เขาจะมีเป็น ชุด ใหญ่ครบชุดนะครับที่มีหลายขนาดตัวนั้นจะราคาประมาณ500ขึ้นไปนะครับประมาณ500ขึ้นไป อันนี้ผมซื้อมาประมาณ100กว่าบาทนะครับผมก็จะ เดี๋ยวจะเสียบเข้าไปตรงนี้เพื่อให้ ตัว เฟืองตรงเนี้ย ให้เขายึด กับตรงนี้นะครับให้เขาพยุงตรงนี้ไว้เพราะตรงนี้ตอนนี้ยังขยับได้นะครับยังสามารถขยับตัวแผ่นคลัตช์ข้างในได้ถ้าเราหมุนน็อตที่ยึดเนี่ยเข้าไปแน่นแล้วเขาจะไม่สามารถขยับได้นะครับเวลาเรา เอาตัว ปลายเกียร์เสียบเข้าไปเนี่ยถ้าไม่ตรงรูนะครับ จะเข้ายากนะครับจะเข้ายากลำบากมากแต่ผมจะใช้ตัวนี้ ยึดเข้าไปก่อนนะครับ นำเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าใช้คำพูดที่ ผิดไปก็ต้องขออภัยนะครับ ครับเราก็จะใช้ตัวนำศูนย์นะครับ นำยึดอย่างนี้ไปก่อนนะครับเพื่อให้ตัวแผ่นคลัตช์ข้างในนั้น ตรงกับตัว รูปลายเกียร์มากที่สุดนะครับที่อยู่ตรง เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ทำการยึดน็อตนะครับ โดยการหมุนน็อตนั้น ก็จะ ทำอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะหมุนเป็นตัวที่1นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงข้ามตัวที่2เสร็จแล้วไปตัวที่3นะครับตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6อย่างนี้นะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆ 1 2 3 4 5 โอ้ ไล่หนึ่งใหม่นะครับหนึ่งเหมือนเดิม จนกว่า เขาจะแน่นนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็ เอาตัวนำนี้ออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่ตัว เสื้อเกียร์เข้าไปนะครับ ใส่เสื้อเกียร์เข้าไป นะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ ช่องคนหลังเขา DIY ด้วยการกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณที่ สนับสนุนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณสวัสดีครับ